สวัสดีครับพี่ๆทุกคนทุกท่านนะครับผมพบกันเหมือนเดิมนะครับกับผมช่างน็อตโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้นะครับก็เดินทางมาที่จังหวัดนครพนมนะครับ เดินทางมาติดตั้งนะครับผมระบบดูดน้ำบาดาลนะครับ ระบบโซล่าเซลล์นะครับ ชุดนี้เป็นชุด1แรงนะครับ750วัตต์นะครับแล้วก็ใช้แผงทั้งหมดนะครับ4แผงนะครับเป็นแผงยี่ห้อ โมโนมุลเลอร์นะครับผมมาตรฐานเยอรมันนะครับ350วัตต์ นะครับแล้วก็ปั๊มเป็นยี่ห้อเฮนดูโรนะครับผมนะครับ1แรงหรือว่า น้ำออก13คิวนะครับ ตอนนี้ เวลานะครับประมาณ เกือบ3 โมงเย็นนะครับผมนะครับบ่าย 2 กว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็มากำลังจะมา test น้ำดูนะครับแล้วก็ทำโครงสร้าง นะครับกลัวแสงแดดจะหมดนะครับก็เลยมา ถ่าย ภาพบรรยากาศให้พี่ๆทุกคนได้เห็นนะครับตอนนี้ น้ำแรงมากนะครับน้ำออกเต็มท่อเลยนะครับท่อน้ำออกเป็นท่อขนาด2 นิ้วเต็มนะครับผมนะครับ เพราะว่าคุณพี่เขาไม่ต้องการดันไกลนะครับต้องการเปิด ใส่เถียงนานะครับผมนะครับ บ่อนี้นะครับผมเป็นบ่อบาดาลนะครับขนาด6 นิ้วนะครับ6 นิ้วตลอดเลยนะครับผมเป็นบ่อบาดาลใหม่นะครับเพิ่งเจาะใหม่ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ แต่ตาน้ำใหญ่นะครับผมน้ำทันก็ถือว่า โอเคนะครับสำหรับน้ำบ่อนี้นะครับตอนนี้น้ำกำลังจะเริ่มใสแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการดูด ประมาณ3 ชั่วโมงนะครับผมนะครับ น้ำแรงเลยนะครับผมเต็มท่อเลยนะครับสวัสดีครับ คุณพี่สุเนศ
สวัสดีครับ FC ของช่างน็อตบ้านนา
<laughs> วันนี้เป็นนี้
วันนี้เราอยู่กลางแดดแสดงกลางแจ้งเลย
<laughs> แรงกันแจ้ง
ที่นครพนม
นครพนมเนาะ
ครับกลางแจ้งแต่วันนี้เจ้าภาพแกกระใจดีมากหาไอ้นู่นไอ้นี่มาให้กินทั้งวันและมีโสมด้วยแกเอามาจากประเทศนอก
<laughs> ประเทศนอกเนาะ
ผมชิมไปแก้วหนึ่งลุงเนตรชิมแก้วหนึ่งรู้สึกจะมึนๆ
สมบำรุงกำลังหรือว่าสมตัดกำลัง
โสมบำรุงกำลัง
<laughs> สมบำรุงกำลัง
โอ้ถ้าพูดอย่างนี้เดี๋ยวแม่บ้านวันนี้ ยิ้มรอนี่เนาะ
<laughs> ยิ้มเลยยิ้ม
ยิ้มรอหรอวะ
ไม่ได้กลับครับวันนี้จะพักที่นครพนมนะครับผมอีกหนึ่งคืนนะครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้
เลยไม่ได้กลับสงสัยไม่ได้กลับ ที่นคร พนมอีกที่หนึ่ง
ครับพรุ่งนี้มีงานต่ออีกที่หนึ่งนะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับ แล้วก็จะไปต่อที่นครสวรรค์นะครับแล้วก็พิษณุโลกนะครับ ส่วนพี่ๆนะครับที่ว่าจะเดินทางมารับที่ร้านนะครับก็ รอหน่อยนะครับผมนะครับรอหน่อยนะเพราะถ้าผมไม่ได้เดินทางมาเนี่ย คลิปวิดีโอผมก็จะไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆทุกคนได้เห็นนะครับ ถ้า อยู่ร้านนะครับก็ จะไม่ได้ทำงานจะไม่ได้เห็นคลิปนะครับก็ขอเวลาหน่อยนะครับ นี่ครับวันนี้ ก็เทสน้ำดูนะครับน้ำก็ถือว่าโอเคนะครับผม ถือว่าดีเลยแหละครับผมปั๊มหนึ่งแรงน้ำออกขนาดนี้นะครับ ตอนนี้ทีมช่างอีกทีมนะครับ ก็เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไปจัดส่งชุดประกอบส่งมานะครับผมนะครับ ก็เลยมาช่วยกันเลยนะครับผมทำโครงสร้างนะครับ อันนี้ครับผมโครงสร้างรับแผงนะครับ ไม่ว่าพี่ๆทุกคนนะครับจะต้องการเป็นโครงเหล็กนะครับ หรือว่าโครงไม้หรือว่าโครง เสาปูนหรือว่า อย่างไรก็ตามนะครับ หรือว่าจะเป็นไว้ที่เถียงนาหรือว่าหลังคาบ้านนะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมนะครับ ก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับโครงสร้างนะครับ นี่ครับ วันนี้แดดดีมากครับผมนะครับ ร้อนนะครับผม <laughs> ร้อนทั้งวันเลยเนาะพี่เนาะ <laughs> สวัสดีครับพี่ ครับผมอยู่ บ้านอะไรครับพี่
อยู่หมู่บ้านโคกสะอาดตำบลบ้านเสียวอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมครับ
หก ครับผม ก็ติดตามผมมานานยังครับพี่
ติดตามช่อง น็อตบ้านนานี่ตั้งแต่อยู่เกาหลีครับอยู่เมืองนอก
อยู่เมืองนอกเนาะ
แต่มาพักหลังประมาณ5 เดือนพักหลังเนี่ยมาติดตามจริงๆจังๆก็
ครับ
โอเคนะครับก็ รับ
จากที่เห็นหลายๆคลิปแล้วเนาะ
ก็ประทับใจเรื่องการ
ครับ
ติดตั้ง การรับประกันเนี่ยพี่
ครับผม ก็ถือ
รับชมเกือบทุกคลิปเลยพักหลังมาเนี่ยครับ
ครับ เกือบทุกคลิปเลย
<laughs> ตอนแรกก็คิดว่าจะติดตั้งเองครับแต่
อ๋อพี่เมื่อก่อนทำงานอยู่เกาหลีใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่ว่าทำไมถึงอยากจะกลับมาทำการเกษตรที่บ้านครับพี่
ก็
ปัญหาโควิดเนาะ
แรกๆก็โควิดนะครับ
<laughs> ครับ
แรกๆก็โควิดแล้วก็ปัญหาที่สองก็ห่าง ห่างบ้านเนาะพี่เนาะไกลลูกไกลเมียก็
ครับ
คิดว่าจะมาทำอะไรที่บ้านเราเนี่ยแหละ
ครับ
เห็นช่องช่างน็อตว่า จะเอาน้ำขึ้นได้เนี่ยโอ้โห
ครับ ก็ลำบากครับบางงานครับไม่เหมือนกัน
ครับ
บางที่อย่างบ่อของพี่น่ะถือว่าโชคดีนะครับ น้ำทันแล้วก็ คนเจาะเนี่ยเขามีมาตรฐานนะครับผม เขา เจอตาน้ำ ใหญ่เขาก็บอกเราก็หยุดการ
ครับผมครับ
เจาะไป น้ำอยู่ตื้นนะครับผมบ่อนี้อยู่ระดับน้ำนะครับอยู่ที่32 เมตรจากเจาะไปที่32แต่ตาน้ำอยู่ไม่ถึง30 เมตรนะครับผม ตาน้ำดันขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ8 เมตรนะครับ โดยประมาณก็ถือว่า ฟุกนะครับผมนะ <laughs> ส่วนใหญ่นี่ไปเจอเนี่ยน้ำลึกครับ
ครับ
20 กว่าเมตรบ้าง40 เมตรบ้าง60 เมตรบ้างครับ บางพื้นที่ เช่นภาคกลางนี่ก็น้ำ80 เมตร100 เมตร ก็เคยเจอมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าฟุก <laughs> ไม่ใช่เรียกว่าฟุกนะครับเรียกว่าดวงดีครับผม <laughs> นี่ครับพื้นที่นะครับผมที่ นครพนมนะครับแล้งนะครับผม
แรงมากร้อนมาก
อย่างที่เห็นนะครับผมทำข้าวนะครับ ก็ มีแต่หญ้านะครับผมนะครับ ส่วนนาที่มันสูงๆนะครับ ก็ไม่ได้ข้าว อาจจะได้โซนนาที่มันต่ำนะครับผม แล้งนะครับผมใบไม้ต้นไม้นะครับ เหี่ยวเฉานะครับผมนะครับ น่าจะเป็นเจ้าแรกเนาะพี่ที่ติด
ครับคิดว่าแถวนี้คิดว่าเป็นเจ้าแรกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไม่แน่ครับต่อไปนะครับ
ครับผม
ถ้าเห็นอย่างนี้นะน้ำมันขึ้นได้
<laughs>
ผ่านโซล่าเซลล์นี่
ใช่ครับไม่ต้องมาเสียค่าไฟแล้วก็
นี่หลักไฟฟ้าครับที่เห็นแต่ไม่ได้ง้อไฟนะครับ
ครับ อ๋อนี่ครับ
ข้างทางมีเต็มนะครับมีเป็นสิบสิบหลัก
ไฟฟ้าก็เข้าถึงแต่ว่า
ไม่เอา
คำนึงถึงอนาคตเนาะพี่เนาะต้องมานั่งโจกกระเป๋าทุกวันนะครับไม่ไหว
ครับผม ครับ
นะครับสำหรับค่าไฟนะครับดูทุกวันทั้งวันทั้งคืนเนี่ยอย่างน้อยโดนแน่ๆ 3,000 ขึ้นค่าไฟนะครับ
ครับผม
ครับ แทนที่จะเอาเงินมาลงทุนกับตัวนี้แล้วก็ ใช้ไปยาวๆคือถ้ามัน2 ปีได้แน่ๆคือใน2 ปีพี่ได้น้ำใช้แน่ๆถ้าบ่อมีน้ำนะ
ครับ
ครับผมเพราะว่าระบบช่างเขารับประกัน2 ปีนะครับคือยังไงก็ไม่เสียภายใน2 ปีถ้ามันไหลอย่างนี้ทุกวันก็คุ้มนะครับ
ครับผม
แต่ระบบ ไม่ว่าจะเป็นแผง หรือปั๊มเนี่ยอายุการใช้งานมันนานนะครับผมส่วนแผงก็25 ปีขึ้น ส่วนปั๊มก็10 ปีขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็ใครจะมาดูงานเนาะมาได้เนาะพี่เนาะ
มาได้ครับที่ บ้านที่เรียกที่27หมู่8บ้านโคกสะอาดตำบลบ้านเสียวอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมครับ
ครับมาเยี่ยมชมได้ครับผม
ศูนย์ เบอร์โทรศัพท์ก็
ครับ
0952425357ครับติดต่อดู
ครับผม ครับมาดูได้
การติดตั้ง
ใช่ครับหรือว่า มาศึกษาดูนะครับว่ามันแรงขนาดไหนแล้วว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับสำหรับโซล่าเซลล์นะครับ นี่ครับคือบรรยากาศนะครับผม วันนี้แดดร้อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์ คุณลุงสุเนศนะครับว่าร้อนหรือเปล่าครับผมตอนนี้ระบบก็ติดตั้งนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับผมนะครับ น้ำก็ยังไหลนะครับผมปกติ นะครับช่วงประมาณ5 โมงกว่าๆนะครับมันจะหยุดทำงานนะครับผม นี่ครับ แสงได้นะครับ <laughs> โอเคเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
ครับ
ประทับใจแล้วครับ
ครับผม
ไม่คิดว่าน้ำจะได้ขนาดนี้ด้วยซ้ำนะครับ
ครับ ระบบการรับประกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับทางร้านเราจะมีใบรับประกันออกให้นะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มเป็นแผ่นนะครับแผ่นก็10 ปี ส่วนตัวปั๊มก็2 ปีนะครับถ้าเกิดมีปัญหาใดๆ พี่โทรหาผมเลย
โอเค
นะครับผมจะมาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ
ครับผม
นี่ครับ น้ำถือว่าโอเคนะครับสำหรับบ่อนี้ครับเป็นบ่อบาดาลใหม่แต่ว่าน้ำทัน ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
ช่วงเที่ยงก็คือเต็มท่อแล้วแดดแรง
ครับช่วง <laughs> เที่ยงนะครับจะแรงนะครับ ก็โอเคเนาะพี่เนาะ
ๆครับครับโอเคครับ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ วันพรุ่งนี้ครับจะเดินทางไปติดตั้งที่ จังหวัดนครพนมเหมือนกันครับแต่ว่าคนละอำเภอนะครับก็ฝากพี่ๆทุกคน รอมารับชมได้นะครับตัววันพรุ่งนี้ก็เป็นตัว 1,100 วัตต์ นะครับเป็น4แผงเหมือนกันนะครับเป็นแผง half cell 420 วัตต์นะครับว่า มันจะโอเคหรือเปล่าว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ผมน็อตบ้านนาก็ขอตัวลาทุกคนทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับส่วนการรับประกันนะครับ ก็จะมีใบรับประกันนะครับ แบบนี้ทุกงานนะครับ สินค้านะครับ ผม ได้ รับประกันถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มเป็นแผ่นนะครับ นี่ครับผมหลักฐาน การยืนยันนะครับ ว่าผมมาติดโซล่าเซลล์นะครับ ในวันที่เท่าไรหมู่บ้านเท่าไร นะครับผม